สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นเครื่องมือหลัก ในการจัดการทรัพย์สิน ของนักค้ายาเสพติดและกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อเป็นการตัดวงจรและศักยภาพทางการเงิน ในวันนี้ทรัพย์สินที่นำมาเป็นจำนวน หกพันล้าน
ค่ะแล้วก็สืบพยาน
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น เก้าหมื่นหนึ่งพันนับสองเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนับสามหมายเลขเจ็ดสิบได้ไหมครับหนึ่งแสนหนึ่ง
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับแค่อยากได้
วันนี้ถือว่าตั้งใจมาเอาลูฟี่ตัวแรกเลยไหม
แน่นอนครับ ตัวหนึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งคือเท่าคนจริงนะครับ จะเป็นตัวที่หายากมากบางทีเขาก็ขายประมาณสิบตัวต่อทั้งโลก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาทำต่อหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่ทำแล้วล่ะก็เป็นตัว limited ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
ตัวนี้มีประมาณกี่ตัวในโลกคะ
อันนี้ผมไม่ได้ศึกษาครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าๆที่ผมเคยศึกษาจะมีประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย ตัวครับแล้วก็ไม่ทำแล้ว
ทำไมเราถึงตั้งใจมาประมูลตัวนี้อะคะ
ก็อย่างแรกเลยครับว่ามันเป็นตัว limited นะครับ ก็ต้องบอกมาเอาให้ได้เพื่อเราประกาศให้รู้ว่าเราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของตัวลูฟี่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แบบว่า เราเห็นแล้วเราปล่อยผ่านไปในเมื่อเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เราก็ต้องเอาให้ได้ครับ
เราเตรียม เงินมาจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าเห็นประเมินปังอ่าประมูลไปสามตัวแล้วอย่างน้อย
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณคุณพ่อผมเลยครับ แต่ก็น่าจะไม่จำกัด <laughs> จนกว่าจะได้ครับ
ยังมีที่อยากได้อีกหลายตัวเลยไหมคะ
มีของนารูโตะครับ แต่ก็ประมาณห้าตัวครับก็พอแล้ว
ที่ชอบเพราะว่าที่บ้านสะสมไว้เยอะเลยไหมคะ
แน่นอนครับทั้งพี่ชายผมทั้งตัวผมนี่สะสมกันแบบบ้าระห่ำเลยครับ
อ๋อ
ประเทศไทยตัวที่คุณประมูลไปเนี่ยมีกี่ตัวฮะ
คิดว่าน่าจะมีประมาณ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาคงจะเก็บไว้แต่คิดว่าคงไม่เกินสิบตัวหรอกครับ
พ่อคือตั้งใจสนับสนุนในการที่จะ
อ่าก็คือที่บ้านเนี่ยอ่าที่บ้านตอนเนี้ย มีเยอะมากเลยครับเป็นห้องเลยนะฮะเพราะลูกชายคนโตจบจากนิวยอร์กมาเขาชอบสะสม ส่วนลูกชายคนเล็กเนี่ย เขาอยากความฝันเขาอยากเป็นนัก YouTube นะฮะแล้วก็เล่นเกมสร้างเกมนะฮะเขาก็เลยในห้องเขาก็มีสะสมอยู่บ้างครับ แต่วันเนี้ยมาเจอสิ่งที่ชอบเนี่ย อะไรที่ลูกชอบแล้วก็เราก็สนับสนุนนะฮะและอย่างหนึ่งก็คือได้ช่วย ทางท่านเลขาซึ่งเป็นเพื่อนปปอด้วยกันนะฮะ ท่านท่านบอกว่ามีกิจกรรมแบบนี้ หนึ่งได้เป็นความสุขของลูกชายและครอบครัว ได้เป็นการสนับสนุนปปปปสที่ให้มีกิจกรรมและมีรายได้เข้ารัฐบาล แล้วก็ส่งเสริมให้กับ พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ให้มีให้มีเรียกว่า ขวัญกำลังใจนะฮะแล้วก็เป็นเป็นเงินเข้าแผ่นดินนะครับถือว่า win-win ฮะ win ลูกชาย win ประเทศชาติ แล้วก็ win ท่านเลขานะฮะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้ว ถ้ามีแบบนี้ผมก็จะมาอีกนะครับเอาไม่ฮะคือเขาอยากได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะเพราะว่าราคาจริงผมก็ไม่รู้
ก็ที่เตรียมตัวมาก็คือ เราไม่ได้มาเพื่อแข่งเรามาเพื่อเอาครับ
อยากจะให้คนมา แออัดกันมาก ก็เลยมาประมูลห้องนี้ก่อน
ลืมพกลูกชายมาประมูลด้วย ไปตรงไหนโอเคนะ